เปิดเลขฮายอาภาพร จุดธูปหน้าซุ้มประตูวัดป่าภูทับเบิก ได้เลขสวยมงคล ฮายอาภาพรนครสวรรค์ จุดธูปหน้าซุ้มประตูวัดป่าภูทับเบิก ได้เลขมงคลสามตัวตรงๆ มาเป็นแนวทางให้แฟนๆ หลังได้รับทรัพย์บ่อยจนน่าอิจฉา เหลือเวลาอีกเพียงไม่แค่กี่วันเท่านั้น ก็จะเป็นวันประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม หกหก วันนี้ทางทีมงานของเราก็ได้เสาะแสวงหาเลข เพื่อให้เป็นแนวทางอย่างไรก็ตามโปรดใช้วิจารณญาณ เพราะไม่มีใครรู้เลขจะออกอะไร เป็นความชื่นชอบส่วนบุคคลเท่านั้น ล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวฮายอาภาพรนครสวรรค์ ได้มีการโพสต์คลิปที่เจ้าตัวได้จุดธูปที่หน้าทางเข้าวัดป่าภูทับเบิก เป็นแนวทางให้กับแฟนๆ ได้นำไปซื้อรางวัล ฮายยังบอกอีกว่าถูกไม่ถูกก็อย่าว่ากันนะ งานนี้ทำเอาแฟนๆ ต่างพากันส่องเลขธูปนำไปเป็นแนวทางในการซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม หกหก นี้